สวัสดีค่ะ ครูแนนนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตากค่ะ วันนี้ครูแนนนะคะจะมาสอนการใช้นะคะ walker และการเคลื่อนย้ายตัวใน walker หรือสี่ขาอย่างถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามารู้จัก walker หรือสี่ขากันก่อนนะคะ walker ที่เรานำมาวันนี้นะคะ จะเป็นแบบ anterior walker นะคะ และมีล้อนะคะ walker นะคะจะเป็นอุปกรณ์ช่วยพยุงเดินที่มีความมั่นคงที่สุดนะคะ เนื่องจากมีสี่ขาค่ะ เป็นฐานรองรับได้อย่างดีค่ะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการทรงตัวใน walker นะคะท่าเริ่มต้นของเราเป็นท่านั่งนะคะ ก็จะทำตามวิธีดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะจับมือ เอามือมาจับที่จับนะคะ ขาทั้งสองข้างของนักเรียนค่ะ ตรงเข่านะคะ ตรงข้อเท้าจะต้องอยู่ด้านหลังเข่าค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ กางออกเล็กน้อยนะคะ แล้วให้นักเรียนค่ะ วางลงน้ำหนักเท้านะคะ ที่ขาทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ แล้วให้ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นค่ะ ยันตัวลุกขึ้นค่ะ แล้วมองไปทางหน้าทางด้านหน้านะคะ แล้วยืนตรงอย่างนี้นะคะ ยังไม่ขยับ เรามาดูการใช้หรือการเคลื่อนย้ายตัวใน walker กันเลยนะคะ การเคลื่อนย้ายตัวใน walker ในที่นี้เราจะเป็น anterior walker และมีล้อนะคะ เราจะให้นะคะ ให้นักเรียนดัน walker ไปด้านหน้านะคะ พร้อมกับนำขาที่มีพยาธิสภาพ หรือขาที่อ่อนแรง หรือขาที่มีอาการเจ็บนะคะ ไปด้านหน้าก่อน ในที่นี้เราจะเอาขาซ้ายเป็นข้างที่เจ็บนะคะอ่ะเอาขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ขาขวาตามค่ะ ดันไปด้านหน้าขาซ้ายค่ะ ขาขวาตามค่ะ ดันไปด้านหน้าค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ ขาซ้ายไปด้านหน้า ขาขวาตามค่ะ ทำอย่างช้าๆนะคะ และควรให้นักเรียนนะคะ มีการมองไปทางด้านหน้าด้วยนะคะ เพื่อดูว่ามีสิ่งกีดขวางหรือเปล่าค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการใช้นะคะ walker แบบไม่มีล้อนะคะ การใช้ walker แบบไม่มีล้อเนี่ย เราต้องเปลี่ยนจากการไถเป็นการยกนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ยก walker ทั้งสองข้างไปด้านหน้าค่ะ พร้อมกับนำขาข้างซ้ายไปด้านหน้าและขาข้างขวาตามค่ะ ยกค่ะ ขาข้างซ้ายและขาข้างขวาค่ะ ยกค่ะ ขาซ้าย ขาขวาค่ะ ยกค่ะ ขาซ้าย ขาขวาค่ะ การใช้ Anterior Walker นะคะ ก็มีข้อควรระวังที่ควรจะระวังนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อเรานำ walker ไปด้านหน้านะคะ แล้วเรานำขาไปด้านหน้ามากจนเกินไปแบบนี้นะคะ หรือว่าเกินตัว walker นะคะ จะทำให้ความมั่นคงในร่างกายนะคะ สูญเสียไปค่ะ และเสี่ยงต่อการล้มได้ค่ะ ตามมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ ไม่ควรนำ walker ไปด้านหน้าจนเกินไปค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะจะเสี่ยงต่อการโน้มไปด้านหน้า และเสี่ยงต่อการล้มเช่นกันค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าเราเอา walker ไปด้านหน้านะคะ แต่ขาของเรานั้นขยับน้อยเกินไป ขยับนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเสี่ยงต่อการล้มเช่นกันค่ะ การใช้ walker หรือสี่ขานะคะ จะเหมาะสมกับผู้ที่มีอาการเจ็บขาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือมีพยาธิสภาพที่ขาด้านใดด้านหนึ่ง หรือมีเหมาะกับนักเรียนนะคะ ที่มีอาการอ่อนแรงที่ขาข้างใดข้างหนึ่ง หรือขาทั้งสองข้าง หรือจะเป็นนักเรียนที่มีการทรงตัวที่ไม่มั่นคงนะคะ สามารถใช้ประโยชน์จากสี่ขานี้ได้นะคะ คุณแนนก็หวังว่าคลิปวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ปกครองนักเรียนหรือบุคคลทั่วไปนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ วันนี้ครูแนนก็ลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ